นี่บ่อนนอนก็คือว่าเอาสาดปูใส่ดินเลยแล้วก็นอนคือแต่อยู่ซุ่มอยู่หยังนี่แหละเนาะทุกคน เอาบ่ซั่นมื้อนี้หั่นบ่มีข้าวกินแล้วเฮาก็อยู่จังนี้เลย
เออ
บ่กินเลย เอาบ่อยากบ่เจ็บท้องบ่หยังอะซั่นน่ะ
ซอกเก็บผักเก็บหยังแกงกินลานั่น
กินแต่ผักได้เนาะ
อ่า
สบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องของบ่าวลีอีกคือเก่าคือเดิมพี่น้องก็ตอนนี้เนาะเฮาอ่ามีแผนที่ว่าจะไปอ่าอยู่ต่างแขวงนะไปซอกช่วยเหลืออ่าคนทุกข์ยากหรือว่าเขตชนบทนั่นแหละ แต่ว่าพอดีทางที่เราจะผ่านเมื่อหั่นเป็นทางผ่านระหว่างเฮือนของอ้ายพิณเนาะทุกคนเนาะเพราะว่าอ่าเราจะไปทางนี้ฮอดอุดมไซพุ่นแหละแล้วก็ทางอ้ายพิณนั่นเราเคยไปเห็นในก่อนหน้านี้ก็คือป้าทั่วเฮือนเนาะทุกคนเนาะบ่อยากพรรณนาเลย แบบสิเว้าเฮือนก็บ่แม่นสิเว้าตูบก็บ่แม่นนะพอดีก็มีผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นได้ส่งเงินมาไว้นำเฮาให้เฮาอั่นซื้อเป็นอุปกรณ์เป็นผ้าเป็นมีดเป็นข้าวสารเนาะเอาไว้ให้ทางอ้ายพิณนั่นไว้ตัดไม้ตัดตอกเอาไว้ตั้งหอตั้งเฮือนนั่นแหละเนาะเฮาก็เลยว่าได้ซื้อแล้วก็กะเกียม แล้วก็จะเอาเดินทางลวดไปแบให้กับเพื่อนนั่นเนาะนี่เครื่องเฮาไปกะเกียมเป็นที่เรียบร้อยเนาะแล้วก็เดินทางพร้อมเดินทางทุกคนเนาะก็มีหลายๆคนนำกันมีทั้งครูคิวเนาะ
สบายดีเด้อสบายดี
อ่า เฮาสิไปทางไหนมื้อนี้
จักแล้วบูนำจากของโปรเจกต์แล้วเป็นเจ้าของโครงการ
<laughs> แล้วก็มีทั้งผู้ดอยพร้อมเนาะ
สบายดีเด้อพี่น้อง
จักหน่อยอ่ามีดำบ่าวลาวเด้อทุกคนดำบ่าวลาวก็จะไปนำเฮาเนาะเดี๋ยวอ่าเราถ้าเพิ่นหน่อยหนึงเราหลังจากนั้นเฮาก็จะได้ออกเดินทางเมื่อเราเอาเครื่องเอาของไปให้พิณพร้อมเนาะโอเค
อ่าตัวคนละคน ถูกกันถูกกัน
เตรียมตัวออกเดินทางพร้อมๆกันเลยเนาะ กะโอเคเนาะตอนนี้เฮาก็เดินทางมาฮอดเฮือนของอ้ายพิณเป็นที่เรียบร้อยนะทุกคนเนาะเบิ่งเครื่องเที่ยวมานะดำบ่าวลาวก็มานะมื้อนี้เนาะยังบ่ได้สบายดีกล้องมันเด้อ
สบายดี
มาพร้อมกัน สามสี่ คนทุกคนมื้อนี้เนาะเนี่ยข้าวสารเนาะยกข้าวสารก็ได้อะมื้อเนี้ย
ก็ได้อยู่
ก็ได้อยู่เบิ่งเนาะเฮาจะเอาเครื่องเอาของเข้าไปอ่าอ้ายพิณเพิ่นนะ
ชื่อพี่มา
แม่นละ
อันนี้อันนี้มันมั่วอันนี้มั่วเราบ่ตัวกล่องนะบ่มีมั่วเนาะ
กำลังอธิบาย
บ่มั่วเลยเจ้า
กำลังอธิบายกล่องกันอยู่
โยมบ่คักเนาะ
เยอะไปเข้าไปหาจับอันนี้มาให้ได้ผู้ใดก็ได้
บ่จับนะ
ตะกี้อะนะครูดอยเอามาบ่ไกลๆเนาะ
เมื่อไหร่เจ้า
หมดละ
สิให้ค่าตัวเธอแท้
ห้าร้อยกีบกินได้เป็นอะไรนักอ่ะ
โอ้สบายดีอ้าย
ป้าเขาสิเข้านี่เลยสบายดีไอ้พินสบายดีเพิ่นนะ
สบายดี
<laughs> เดี๋ยวเอาเข้าไปนะอึ๊บโอ้โถโถเบิ่งเนาะทุกคนเฮือนเพิ่นนะอืมโถโถโถ
นี่ก็ได้แถบสอง
อ่าเข้ามาป้านในนี่ก็ได้โอเคเนาะเดี๋ยวเราขออนุญาตติดไมค์ให้กับไอ้พินก่อนเนาะขออนุญาตได้นะ
เออ
เฮ็ดหยังอยู่ไอ้เฮ็ดหยังอยู่เด้
อยู่ลา
อยู่ร้านนี่มื้อนี้บ่ได้ไปรับจ้างเท่านั้นติ
บ่ได้
เออมาซุนี้
ไปเมื่อวาน
ไปประมาณ
เออ
ไปเฮ็ดหยังก็
ใส่เขาแบกเข้า
ได้เข้า
เออเขาเกี่ยวเขาเกี่ยวปะถึกฝน
โอ้เข้าเข้าหน้าเขาให้อ่ะ
เกี่ยว เขาให้
เขาให้
เออ
เป็นอะไรเพิ่นเอาเงินหรือว่าเอาเข้าให้ก็
เขาเข้าให้
เข้าได้จัก
ใช่
จักโลจักกะโลง
ยังบ่ให้เทื่อ
ยังบ่ให้เทื่อ
อืมให้เขาเปลือก
มื้อนี้กินข้าวเช้าแล้วมื้อนี้น่ะ
ยัง
ยังเทื่อ
เออกินเมื่อวาน
อ๋อคือบ่กินข้าวเช้ามันสวยแล้วเด้
อืม
บ่มีข้าวกินน่ะหรือว่าจังได
เออบ่มีเลย
บ่มี
เออถ้ามีเขาเฮ็ดหนึ่งกิน
เอาคือบ่เอาน้ำมันผู้เฮาไปช่วยมื้อวานหั่น
เขาไปให้เศร้า
โอ้เขาไปให้แล้วติ
เออ
เขาก็ยังบ่ได้เข้าเทื่อเนาะเขาโฮมมากองไว้แม่นนะ
เออ เออ
ยังบ่ได้บ่ได้ตีบ่ได้เออบ่ได้ตีบ่ได้โหมเทื่อเนาะ
อืมบ่ได้ตี
อื
ถึกฝนสอง
ม
เทื่อ
มื้อนี้เพิ่นบ่ได้จ้างติมื้อนี้น่ะ
บ่ได้พัก
บ่ได้พักเนาะ อืมอืม แต่กี้เฮามาเห็นอยู่ในหั่น <laughs> คิดว่านึ่งข้าวนึ่งหยังบ่ได้นึ่งอะ
ยังบ่มี
เอาบ่ซั่นมื้อนี้หั่น บ่มีข้าวกินแล้วเฮาก็อยู่จังนี้เลย
เออ
บ่กินเลย เอาบ่อยากบ่เจ็บท้องบ่หยังอะซั่นน่ะ
ซอกเก็บผักเก็บหยังแกงกินลานั่น
กินแต่ผักได้เนาะ
เออ
โอ้โธ่ หนักหน่วงเนาะทุกคน กะมาซุนี้เห็นตัดผมแล้วก็คือว่าดูดีขึ้นเนาะ
อืมตัด
ให้ไผตัดให้
เออ
ตัดผมไหมอ่ะ
ให้ผู้ใดตัดให้ผม
ไอ้ไอ้บ่าว บ้าน
อ๋ออยู่ไทบ้านมันน่ะ
อืม
อืมเฮาอันน่ะมาเบิ่งอ้ายสุดแล้วมาลิ้นนำอ้ายสุดแล้วอั่นกลับไป เอฟ ซี เห็นเพิ่นก็ว่าโอ้มาสุน่ะเอามีดแซ่มาตัดผมให้อ้ายแล้วว่าซั่น
เอามาเอามาใช่ไหมตัดให้เขาเลยไหม
พอดีครูคิวเป็นเนาะครูคิวตัดผมเป็น
มันนาก็มันนาตัดให้ไหม
แต่ว่าอัน
ขอตัดกลางวะเนี่ย
แต่ว่าเขาอันไอ้พินก็ตัดแล้วก็เนาะ
อืม
ตัดแล้วก็
รอขึ้นเด้เห็นอยู่ในคลิปคือว่าผมยาวเนาะ
แม่นแหละผมยาวมาสุดแล้วผมยาว นี่เฮือนน่ะครูคิว
อ่าก็บ่สั่งสิว่าเลยเฮือน
เนาะ ก็คือตอนทำอิฐนั่นเพิ่นก็มีดินอยู่ในบ้านพุ่นแต่ว่าเพิ่นนั่นขายเอาเงินนั่นไปปัวแม่
อื
แม่เพิ่นเสีย
ม
แล้วก็เมียก็เสียเนาะไอ้พี่เนาะ
เออแม่
แล้วก็ลูกเดี๋ยวนี้หันไปอยู่นำพี่น้องทางเมีย หั้นนะ
อ๋อแล้วนี่คืออยู่ตัวคนเดียว
แม่นแหละบัดนี้อั่นเพิ่นบ่มีดินย้อนว่าเจ้าของเงินเพิ่นนั่นมาเอาดิน ก็เลยมาอยู่แบบนี้เนาะไอ้พี่เนาะ
อ๋อ
เออ
อันน่ะอยู่แบบชั่วคราวนี่แบบบ่ทันตั้งหอตั้งเรือนเทื่อก็หาเงินหาคำยังบ่ได้นะ ผ้ามีดก็ยังบ่มีเนาะไอ้พี่เนาะ
อ่า
ผ้ามีดมันหยังอยากปลูกผักปลูกหยังก็บ่มีเด้นี่ อยากเฮ็ดไร่ก็บ่มี
เฮ็ดหยังก็บ่ทันเลย
ยัง
ทันไป
มาอยู่นี่ดนเหรอวะอ้ายมาอยู่เฮือนหลังนี้นี่อยู่หน่อยๆนี่
ประมาณเดือนหกเดือนเจ็ดนั่นแหละดูฝนแล้วตก
เออ
อืม
ซักให้ก็ซักให้แล้ว
เนาะ
เออฟ้าเฮือนฟ้าเฮือนเก่าพุ่นวะ
อ่า เฮ็ดหยังก็บ่ทัน
แม่นแม่น
อืม
เดือนหกเดือนเจ็ดเดือนนี้ก็แน่พอดีเข้าฤดูฝนเนาะ อ๋อโธ่ตอนอ้ายมาอยู่นี่ฝน บ่ไหลเข้าไปน้ำฝนไหลเข้าไปซิแล้วเนาะ
ไล่ไล่โอ้ฝนตกหลาย
บ่ได้นอนแล้วเนาะ
เออ
อืม เขตเฮานี่เขาเจ้าส่วนหลายมักรับจ้างหยังก่อไอ้พิน
อยากช่วยกันเนาะเวียก
มีแต่เขามีเวียกแล้วก็มาบอกเขาไปช่วยเนาะ
เออ เออเวียก
แล้วก็เอาข้าวหรือเอาเงินให้เนาะทุกคนเนาะ
มีบางเฮือนบางครอบครัวเขาจะเป็นเนาะ ช่วยช่วยเนาะ
อ๋อ เป็นอะไรเงินเฮาให้สุดแล้วได้ไปซื้อมันหยังได้
ซื้อข้าวเนาะกินหมดเออ
ซื้อ ซื้อข้าวมากิน
เออซื้อมายำ
อ่า เฮาให้เทื่อแล้วคือว่าสองแสนเนาะ
บ่ซื้อเออแม่น
สองแสนซื้อข้าวได้จักโล
ซื้อนำเข้าโลสิบสี่สิบห้าอัน
สิบห้าพัน
เออ
อืม
สี่สิบห้าพัน
อยู่พี่ถูกเนาะเขาเนาะ
อยู่อยู่เขตนอกนี่
อยู่บ้านเราสิบแปดเช้าครับทุกคนนี่
นี่อ้าโถกูคิวเบิ่งเฮือนช่วยกันเนาะสิเฮ็ดแนวใดกูคิว
ตะกี้เราเรามาเห็นเรือนเราแบบเอ้าอายเพิ่นคือบ่แปลงเรือนดีๆแบบเป็นจั่งใดพู้นแหละอายเพิ่น
อืม
แต่ว่าคือเท่าที่บ่าวลีลมสู่ฟังคือแบบอายเพิ่นหลังจากที่เสียแม่ไปแล้วก็เมียเพิ่นก็เสียไปแล้วก็คือบ่มีเรือนอยู่เนาะบ่มีดินอยู่เพราะว่าบ้านมันตัวนั้นแม่นบ่
แม่นแม่น บ้านตัวเทิงตัวเทิง
ตัวเทิงอะ
แม่นแหละ
เราย้ายมาอยู่นี่ก็คืออ่าฝามันหยังก็เป็นเรือนฝาเรือนเก่าของเพิ่นเพิ่นเอามาอยู่จั่งซี้พี่น้อง
เออแม่น
แม่น
ก็บ่ทันเฮ็ดเรือนใหม่เพราะว่ามาอยู่แม่นช่วงฤดูฝนปีที่ผ่านมาก็บ่มีอุปกรณ์ทำมาหากินมาอีกแม่นบ่
แม่นแม่น
ถามเสียมควานบ่มีเนาะ
แม่น
ก็มื้อนี้บ่าวลีซื้อมาให้ทุกคนเนาะ
แม่นแหละเบิ่งเฮาจะให้อันน่ะ
เราก็ได้เป็นกำลังใจให้ได้พี่น้อง
ทุกคนได้เบิ่งนำกันภายในเฮือนอีกเทื่อหนึ่งเนาะเนาะไอ้พินเนาะเบิ่งได้เนาะ
เออ
เนี่ยโอ้ไปหาหนอมาติไอ้พิน
เออ
หาไปหาหนอมา
เออไปหาหนอ
หาหนอมาเนาะหนอบงหาหนอมื้อนี้สิแกงหนอแกงมาแน่เบิ่งแม่ประตูเฮือนที่จะเข้าไปทุกคนเอาผ้าเอาหยังไปบังไปหยังเนาะนี่บ่อนนอนก็คือว่าเอาสาดปูใส่ดินเลยแล้วก็นอนคือแต่อยู่ซุ่มอยู่หยังนี่แหละเนาะทุกคนอืมแค่นี้ก็ปลูกหัวสีไข่ปลูกอันนี้มันอ้ายปลูกมั้ยล่ะ
แม่น
อันนี้ต้นมะเขือได้เนาะ
แม่นตัวเฮ็ด
อ่าโอ้โหหมื่น
ไปเห็นอันเห็นเห็นสาวหนุ่มที่
เบิ่ง กูคิว
ลองถามมือให้จับอ่ะ
นั่นแหละ
เดี๋ยวโอเคไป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 
เนี่ยพี่นี่มันข้าวสารเนี่ยพี่น่ะ
เออเออ
ข้าวสารนะ
เป็นมือกลองให้บ่าวลี
นี่ อันนี้มันข้าวไห้นะข้าวสารเนาะซื้อมา
อืม
อืมอึ๊บอันนี้สิบห้ากิโลเนี่ยพี่นะ
เออ
สิบห้ากิโลเขาซื้อมาอ้ายแน่เดี๋ยวนี้หัน
Nó thay hộp điều
เดี๋ยวนี้หันอ้ายหันบ่มีข้าวกินบ่มีเฮือนอยู่เนาะ
แม่
น้องจะบอกอ้ายนะนี่อันนี้นี่เอาไว้กินเด้อ
เออ
เอาไว้กิน
Mơ mơ vel mơ mà phìn.
ส่วนว่า
แม่นแล้ว
ส่วนว่าอันนี้นี่น้องซื้อมาให้อ้ายเอาไว้ทำมาหากินตัวนี้นะ
เออ
อันน่ะอ้ายก็ยังมีเหือมีแฮงอยู่เนาะอ้ายก็อันน่ะช่วงนี้มันเป็นช่วงวิดหน้าฝนแล้วเนาะแล้วก็นี่อ้ายอยากน้องอยากให้อ้ายนี่นำใช้เป็นตัวนี้นี่ขุดขุดอันผักขุดเป็นขุดดินขุดหยังปลูกผักปลูกมีนี่
เออแม่นเครื่อง
นี่ นี่อันนี้ก็เสียมเอาไว้ขุดลักขุดหยังน้องซื้อมาให้
ฟัง
อ้ายก็คอยตั้งเฮือนให้มันดีกว่านี้นะ อันตัดไม้บงมันหยังเนี่ยอยู่ป่าเพิ่นไม้บงบักหลายอ้ายก็ตัดมาแล้วก็มาเฮ็ดมันดีกว่านี้นะ ในผ้าน้องก็ซื้อมาให้แล้วนี่ นะ
แท้นี่
แล้วก็เนี่ยมีขอบก นี่ นี่ เนาะ
อืมแม่น
<laughs> อ้ายก็สิเฮ็ดเฮือนได้บ่ซำนี้น่ะ เฮ็ดให้มันดีกว่านี้หั่นน่ะ
เออเฮ็ดได้ตามตามนั้น
นะ ในอ้ายก็ข้าวก็มีกินแล้วแล้วก็อ้ายก็เอาผ้านี่ไปตัดมา ตัดไม้ตัดตอกแล้วก็ตัดหญ้าตัดอืม หญ้าคาก็ได้หรือว่าตัดหญ้าบายนะ
อืม
มาเฮ็ดไว้เป็นหลังคามันเนาะ
เออแม่น
อืมแนมีเสียมีหยังอันนี้อ้ายก็ขุด ตามดินตามหยังบ้านผักบ้านมี
อืม
ปลูกผักปลูกหยังเนอะ
เออแม่น
ถ้าบ่ซั้นเฮาบ่เฮ็ดเฮาก็บ่มีอันสิกินเนาะแล้วเฮือนก็เฮาก็เฮ็ดมันดีกว่านี้ ตั้งไม้บงไม้หยังขึ้นแล้วก็เอาหญ้าคาหยังมามุงหรือว่าหญ้าบายเนี่ย
เออ เออแม่น
เนาะ นี่อันนี้เฮาซื้อมาให้เฮามาบ่ไกลได้อันนี้คู่ดอยตางมาให้ <laughs> อันนี้เอาตามคู่คิวก็มา ดำบ่าวลาวก็มา ย้อนเป็นห่วงอ้ายแหละเนอะ
เออแม่น
เป็นห่วงย้อนว่าอ้ายบ่มีบ่อนอยู่บ่อนกิน นะ ก็คือเทื่อแล้วน้องมาก็มีผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นก็เห็นเพิ่นก็ได้ส่งเงินมาให้เฮาซื้อนี่แหละแนวจำเป็นให้อ้ายไว้ใช้ นะบางว่าอาจจะนำใช้มันเกิดผลประโยชน์ที่สูงที่สุดนะ มื้อหน้ามื้อหน้าเฮากลายไปกลายมาก็จะได้เห็นเฮือนที่ว่ามันดีกว่านี้ ตัดไม้ตัดตอกเอาไม้บงมาเฮ็ดก่อนก็ได้เฮา ยังบ่มีอ่ากำลังที่จะเฮ็ดนะเฮ็ดให้มันดีกว่านี้เนาะเฮ็ดเฮือนห้างเฮือนหยังอะนะ
แม่น
อืมก็คือนั่นนี่อัน สุดที่แล้วนี่น้องมา มีผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นส่งเงินมาให้อ้ายไว้ซื้อนี่แหละก็คือทางพี่ขานคิมโตเฟอร์ เพิ่นอยู่ทางต่างประเทศพุ่นแหละเพิ่นส่งมาแล้วก็มีทางอ่าผู้ใหญ่ใจบุญ ผู้ใหญ่ใจบุญอยู่ทางประเทศไทยเนาะทุกคนเนาะเบิ่ง มาเบิ่งกัน เพิ่นส่งมาให้อ้าย อ่าผู้ใหญ่ใจบุญอยู่ทางประเทศไทยเพิ่นบ่ประสงค์ออกนามเพิ่นส่งมาสี่ร้อยบาท นะสี่ร้อยบาทก็เฮานี่แหละไปซื้อข้าวบกจกส่วนนี้ ห้าสี่หกสี่สามสี่ สองแสนปลายตัวนี้แล้วก็เงินของพี่ขานคิมโตเฟอร์เฮาก็มาซื้ออันนี้ ให้อันนี้เป็นข้าวสารสิบห้ากิโล
อืม
นะ เดี๋ยวนี้อ้ายก็นำใส่อันนี้อันนี้อันนี้เอาดามมันใส่ อันน่ะตัดไม้เนาะ
เออแม่น
ไม้จริงไม้หยังเนาะ
ไม้บงแล้วคือไม้บงคือ
อ่าไม้บงที่ว่าอันมันหนาๆนี่แล้วก็ใส่ดามมันเนาะตัวนี้อืมตัวนี้คือกันตัวนี้เฮาต่อดามก็ได้นะพี่เนาะ
แม่น เออ
เฮาตัดไม้แล้วก็ใส่หรือว่าบ่อยากต่อเฮาก็ใส่ใส่แบบนี้เลยก็ได้
เออ
ให้อ้ายเอาไปตัดไม้มาไว้ตั้งหอตั้งเฮือนเนอะ
ต่อต่อไม้ดีมันใส่ไม้
อืม นี่อันนี้อันนี้แท้ยังบ่ได้รับเทื่อ ไปเขาเจ้ารับให้ก็ได้ตัวนี้
เออ รับมันคม
อืมแต่ว่าแต่ว่าตัวนี้นี่คมแล้วตัวนี้ ตัดตัวนี้นะขอบกแน่แบบนี้เวลาอ้ายอยากเฮ็ดผักเฮ็ดสวนผักสวนหยังอ้ายก็เนาะนำใช้เนาะ
อืมแม่น
นี่คือว่าหัวหาวอ้อมตามนี่ก็อ้ายก็แปลงมันดีกว่านี้ย่านงัวย่านควายเข้ามานี่
เออ
ใส่ใส่ลักใส่หยังอ้ายก็อันนี้ขุดเนาะเอาผ้านี่ไปตัดเป็นไม้เป็นตอกเอามาไว้ตั้งเฮือนเฮาเนอะ
เออแม่น
<laughs> ทางผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นก็เป็นห่วงอ้ายแหละย้อนว่าเบิ่งจากสภาพเฮือนซานบ้านซองก็โอ้โธ่บัดนี้เฮาก็มีอุปกรณ์แล้วเฮาก็แปลงให้มันดีกว่าเก่าเนาะ
อืม
ตัดพยายามตัดอันบายตัดหยังอันนั้นมามุงหญ้าคาแบบนี้ก็ได้เนาะดีใจอ้ายอะ
อืมดีใจ
เนี่ยขอบใจผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นนะ
เออเออ เออขอบใจหลาย
เจ้าเจ้าไอ้ก็บ่ซั่นก็จุน้องก็จะได้ขอตัวกลับก่อนเนอะ
เออ เออ
อ่าขอให้อ้ายหั่นเบิ่งตัดไม้หอไม้เฮือนมาไว้น่ะตัดเทื่อเล็กเทื่อน้อยก็ได้เพราะว่าเฮาผู้เดียวเด้
เออ
ตัดไปเนาะเมื่อกองไว้กองไว้ถ้ามันครบมื้อใดเฮาก็ตั้งมื้อนั้นเนาะ
แม่น อืม
เอาบ่ซั่นเฮาจะได้ขอตัวกลับก่อนหวังว่าสุหน้าสุนายเฮามาจะได้เห็นเฮือนอ้ายดีกว่านี้ <laughs> นะ
อืมแม่น
โอเคเอาเนี่ยข้าวอันนี้บ่ได้กินข้าวอันนี้ไปหุงกิน
อืม
เพิ่นยังเพิ่นบ่มีข้าวกินเนาะทุกคนเนาะโอเคเฮาจะได้กลับก่อนซั่นน่ะเฮาจะไปพู้นไปอุดมไซไปพงสาลีพู้นน่ะแต่ว่าเป็นทางผ่านเฮาเฮาก็เลยแวะเข้ามาหาอ้ายก่อนนะ
เออ
โอเคเอาเมียนไว้เลยนี่นะ
โอเค
อ่ะใส่เปล่าไว้
รีบบอกอ้ายเพิ่นเด้อว่าถ้าอันพอเราไปน่าจะโดนเติบบางทีก็เป็นเดือนสองเดือน แต่ว่าตอนกลับมาหั้นแบบอยากเห็นความคืบหน้าของอ้ายในการ
โดยโดย
เรือนหั้นนะถ้าอ้ายเพิ่นบ่เฮ็ดมื้อหน้าเราบ่มาหาบอกจั่งซี้เลย
แน่พิน
อืม
เออ
จูน้องอันที่ไปอยู่พงศาลีประมาณสองเดือนหนึ่งสองเดือนนี่แหละโดนเติบเฮาจะบ่ได้มาหาอ้ายแน่
อืม
ถ้าว่าเฮากลับมาแล้วหวังว่าจะเห็นอ้ายหันแปลงเฮือนน่ะมันดีกว่านี้เนอะถ้าว่าเฮากลับมายังบ่เห็นอ้ายเฮ็ดมันยังอยู่เทื่อหน้าเทื่อในเฮาก็อ่าบ่อยากรับเงินจากผู้ใหญ่ใจบุญมาช่วยอ้าย
ผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นก็บ่อยากช่วยแล้วคันถ้าอ้ายบ่เฮ็ดแน่อ้าย
อ่า เพราะว่าอ่าเพิ่นก็ตั้งใจให้ช่วยเฮาแล้วเฮาต้องตั้งใจเฮ็ดให้มันได้ให้เพิ่นนั้นภูมิใจ
อืม
ว่าโอ้สิ่งที่เพิ่นให้ไปในครั้งนี้มันบ่สูญเปล่านะเฮ็ดได้บ่
เออเฮ็ดได้ไปพยาย
ได้เนาะ บางว่าน้องกลับมาแล้วจะเห็นเฮือนเนาะ
เออพยายามเฮ็ดเออว่า
นะ เฮ็ดมันได้มื้อน่ะถ้าว่าอ้ายเฮ็ดได้ผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นก็แฮ่งอยากช่วยตื่มถ้าว่าเฮาเฮ็ดบ่ได้เนาะเพิ่นก็หมดกำลังใจ
แม่นแหละอ้าย บ่าวลีเพิ่นหมายความว่าถ้าอ้ายแบบบ่เป็นคนขี้คร้านแล้วอ้ายเฮ็ดอ้ายสามารถเฮ็ดหยังได้เนาะตัดไม้ตัดตอกมาถ้าว่าอ้ายมุงหญ้ามุงหยังก็อย่าคันอ้ายเฮ็ดเรือนดีอยู่หน่อยหนึ่งเทื่อหน้าถ้าเพิ่นเห็นแล้วเพิ่นเห็นบ่เพิ่นเห็นอ้ายว่าโอ้อ้ายนี่ดุหมั่นเนาะเพิ่นก็จะใส่ซื้อสังกะสอกสังกะสีให้จั่งซี้นะให้เราแปลงเรือนดี
นะ แม่นแหละ ตั้งมกตั้งใจแน่เนอะ
ถ้าอ้าย อ่าถ้าอ้ายบ่เฮ็ด
เออแม่น
มันบ่คืบหน้าเลยก็ผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นก็บ่อยากช่วยแล้วหั้นนะ
แม่นแม่น
แม่นแหละเนาะ อ่า
แม่น ชาวบ้านชาวซองมันก็มาบอกเนาะ
แย่หมดผู้ยัดปลอหิน
อ่าพี่น้องก็มาบอกมาช่วยเนาะ ตามนั้นเนาะอ้ายเนาะ บ่ซั่นก็เฮาก็จะได้ กลับก่อนบางว่าเฮามาก็จะได้เห็นสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปหลายเติบหั่นนะ อ่า กะเนาะทุกคนตอนนี้เฮาก็ได้อ่าเอาเครื่องเอาของเนาะมาช่วยเหลือเบื้องต้นเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยเนาะทุกคนเนาะ นำมาก็ได้ นั่นก็คืออ่าเฮาหั่นเอาเครื่องเอาของมาช่วยเหลือเบื้องต้นก็คือเป็นอุปกรณ์ทำมาหากินเนาะทุกคนหรือว่าเป็นผ้าเป็นมีดเอาไว้ตัดไม้ตัดตอกเอาไว้สร้างหอสร้างเรือนต่อไปเพราะว่าที่ผ่านมาทางอ้ายเพิ่นก็ขัดสนเนาะเพิ่นก็บ่ได้มีอุปกรณ์ทำมาหากินบ่มีผ้ามีมีดแต่ละมื้อก็ อ่ามีแต่ไปรับจ้างเนาะทุกคนถ้าบ่ซั้นก็บ่มีข้าวกินอะนะมีคนภายในบ้านนี่รับจ้างก็ไป ถ้าบ่มีก็บ่ได้ไปก็ได้อยู่เนาะตัวอย่างคือมื้อนี้ทุกคนถ้าว่าเฮาบ่มาก็คือบ่มีข้าวกินเลยมีแต่ ไปซอกเก็บผักเก็บหนอมาแกงแล้วก็กินพอบรรเทาซื่อๆส่วนว่าข้าวหั่นมื้อวานนี้ทางอ้ายเพิ่นก็ไปรับจ้างแต่ว่า อ่าเพิ่นยังบ่ได้ข้าวเทื่อเจ้าของไร่ยังบ่ได้เอาข้าวมาเรือนย้อนว่าไปโฮบซื่อๆนะทุกคนโฮบมากองไว้ยังสิได้ตียังสิได้โมอยู่จึงจะเอาข้าวมาให้นั่นแหละแต่ละคนที่ว่าเฮ็ด อ่าไร่เฮ็ดนาอยู่ที่นี่เนาะการจะเอาเงินเอาคำมาจ้างกันมันก็ค่อนข้างยากทุกคนมีแต่เอาเป็นวัตถุหรือว่า สิ่งของเนาะ สมมุติว่าอ่าเฮาไปจ้างเนาะไปช่วยเพิ่นโฮบข้าวเพิ่นก็เอาข้าวอันช่วยกลับคืนมาแบบนั้นถ้าว่าได้ข้าวได้น้ำมาเนาะอันนี้เพิ่นก็ยังบ่ได้รับค่าแรงงานเทื่อก็เลยว่า มื้อนี้หั้นต้องได้อดดีที่ว่าเฮามาทุกคนเฮาอันได้ซื้อข้าวมา ยี่สิบห้ากิโลอ่ะสิบห้ากิโลเนาะทุกคนสิบห้ากิโลก็คือเป็นเงินของพี่ขานคิมโตเฟอร์เนาะแล้วก็ เฮาซื้อเป็นข้าวบกตกส่วนเอาไว้ให้ทางอ้ายพี่นั่นปลูกผักปลูกมีเนาะเพราะว่าตามที่เราสังเกตอยู่ในเฮือนนี่อ้ายเพิ่นก็มักปลูกอยู่ทุกคนนี่ตัวอย่างคือหัวสีไข่มักนัดมักเพชรเนาะเพิ่นก็ปลูก แน่เป็นขิงเป็นหยังเนาะ ทั้งนั้นก็เป็นต้นกล้วยต้นหยังขนาดเพิ่นบ่มีอุปกรณ์หั้นนะทุกคนถ้าว่าเพิ่นมีอุปกรณ์เพิ่นก็น่าจะเฮ็ดได้ดีกว่านี้หั้นนะเฮาก็ได้แนะนำอ้ายเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยก็หวังว่าเทื่อหน้าเทื่อในเฮามาก็จะเห็นการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีเนาะทุกคนเนาะก็สำหรับคลิปนี้บ่าวลีก็ต้องขอขอบคุณขอบใจผู้ใหญ่ใจบุญของเฮาก็ขอให้คนทุกคนเนาะขอให้ผู้ใหญ่ใจบุญอ่าจงอยู่ดีมีแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บอ่านอนหลับก็ขอให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นขอให้ได้เงินแสนแบนมือขอให้ได้เงินล้านเนาะสาธุ โอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้บ่าวลีก็ต้องอ่าขอขอบคุณขอบใจอีกทีหนึงสำหรับทุกท่านทุกๆท่านเนาะที่เข้ามาให้กำลังใจบ่าวลีตั้งแต่ต้นจนจบก็ขอให้ทุกคนจงมีสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองเนาะสำหรับคลิปนี้เฮาขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปเนาะส่วนว่าจะเป็นคลิปใดและอยู่ใส่ก็อย่าลืมให้กำลังใจกันคือเก่าคือเดิมพี่น้องสำหรับคลิปนี้เฮาขอตัวลาไปก่อนพี่น้องสบายดี